สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไปงาน Bandai Card Game Fest นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับผม ก็เพิ่งตื่น วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ จริงๆเมื่อวานเราไปมาแล้วนะครับผม ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอครับ วันนี้ก็เลยจะมาถ่าย vlog กัน แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู บรรยากาศภายในงานกันนะครับผม แล้วก็ จัดเด็กเรียบร้อยแล้ว นะ แล้วเจอกันครับ
เอาละครับ ก็ถึงเซ็นทรัลเวิลด์สักทีนะฮะ วันนี้มาสายมาสายกว่าเมื่อวาน วันนี้ก็เลือกที่จะมาสาย ไม่รู้ว่า ทันลงสมัครแข่งไหม <laughs> ถ้าไม่ทันก็ลงกันสลิงเกอร์แล้วกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูสถานที่จัดงานแล้วก็บรรยากาศภายในงานกันเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย ลงทะเบียนเสร็จแล้วภายในงานก็จะวุ่นวายอยู่ประมาณนี้นะฮะ คือมันจะมีลงหลายอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นยูเนียนนะฮะวันพีซเนี่ยก็จะมา on เนี่ยโซนลงทะเบียนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือฮอลเข้าไปในงาน เดี๋ยวค่อยเราค่อยไปดูกันนะครับ ไปแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น exhibition นะครับจัดแสดงดราก้อนบอลนะ ดูดราก้อนบอลไหม นี่ก็วันพีซ วันพีซจะอยู่ตรงนี้ ส่วนนี้ก็ดิจิมอนนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าไคเซอร์เกรมอนกับแมกนาคารูรูนะครับ เมื่อวานผมเอาแมกนาคารูรูลงนะ แล้วตอนแรกกะว่าวันนี้จะเอากาโอมอนลงด้วยความลังเลเมื่อวานไปจัดแมกนาคารูรูใหม่นะครับ ก็เลยเอาแมกนาคารูรูลงอีกวันหนึ่ง นะครับผมขอโทษนะกาโอ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็น Exhibition นะครับของ Digimon Card Game นั่นเองนะครับ ก็จะมีในส่วนของพวก พี เอ ต่างๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนเล่นเกมนะครับ เพราะว่ามันจะมีเหมือนกับ ticket เพื่อไปรับรางวัล พอเข้ามาในนี้ ก็จะเป็นในส่วนของ โซนการแข่งขันนะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นโซนพีช นะ ตรงนี้ตรงนี้เป็นโซนพีช แล้วก็ ดิจิมอนดิจิมอนจะอยู่ตรงนู้นตรงนี้การสลิงเกอร์นะครับ อ่าแล้วก็โซนด้านหลังเรานี้ก็จะเป็นโซนสอนเล่น นี่ในโซนการแข่ง ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ Battle Spirit ด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นเนี่ย ตรงตรงนิ้วปลายนิ้วผมเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของ Union Arena นะ เออ ดิจิมอนจะอยู่โซนโซนประมาณกลางๆตรงนี้แหละ เล็กๆ นิดเดียวอบอุ่นนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นโซน Gunslinger นะ Bandai Card Game Fest ในปีนี้นะครับ ก็คือจากที่เขาเรียกว่า จี เอ็ม Live Hall นะ แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรแล้วนะ นี่ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่ามีโซนของดิจิมอนอยู่ ครับเขาเรียกว่าเป็นธงนะ ของดิจิมอนอยู่นะครับ ด้านหน้าจะเป็น Imperial Dragon Paladin นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเราก็จะเป็นโอเมกามอนนั่นเองนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานพร้อมๆกันเลยดีกว่า
กลับมาถึงที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้เป็น One Day Wish นะครับ Bandai Card Game Fest สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับ World Tour in Bangkok วันนี้เราไปแข่งเหมือนเดิมแหละ อย่างที่เรารู้กันช่อง Digimon ก็ต้องไปแข่ง Digimon อยู่แล้วนะครับโดยรวมภายในงานทุกคนน่าจะได้เห็นไปแล้วนะครับว่างานนี้เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวงาน หรือว่าในส่วนของ Exhibition ที่จัดอยู่ภายนอกของตัว ฮอลเนาะ อันนี้recap เฉพาะตัวงานก่อนนะ ตัวงานเนี่ยถือว่าเป็นงานที่ใหญ่ติดตรงที่ว่า จี เอ็ม เอ็ม Hall Live นะครับ ที่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะ มันมี ความเล็กบรรยากาศมันก็อุดอู้อึดอัดในตัวของที่นั่ง ในส่วนของโต๊ะเนี่ยเองบางทีก็ต้องขยับสิ่งที่ กลับรู้สึกว่ามันก็ทำให้ตัวงานเนี่ยมัน มันรู้สึก ติดขัดเล็กๆน้อยๆนะกำลังแข่งกันอยู่เนี่ยเวทีเขาจะเปิด เหมือนจะมีมีงานมีอีเวนต์จัดขึ้นบนเวทีแหละ เออแข่งก็แข่งอยู่ แล้วก็ เสียงเวทีก็ดังเป็นพิเศษเหมือนกันนะแต่โดยรวมในงานก็ถือว่าจัดยิ่งใหญ่อยู่นะ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็เป็นงานใหญ่ของทาง Bandai Card Game อะเนาะเออก็คือจัดเล็กไม่ได้นะครับ แต่สถานที่มันเล็กเอง เรามา recap กันนะครับว่า ผมไปแข่ง Digimon Card Game ตัว Tamer Battle นี้เนี่ย เพื่อที่จะชิงตั๋วไปแข่งในรอบออนไลน์ เพื่อที่จะหาตัวแทนไปแข่งที่ญี่ปุ่นนะครับในปีหน้า วันนี้เนี่ย อ่าผมเอา deck ไฮบริด สีฟ้า ฟ้าตรงไหนวะ
<laughs> มันฟ้าตรงไหนวะอ่ะ นี่นี่นี่อ่า Ancient Garuru นะครับผม โดยรวมนะครับของของการเอาไฮบริดฟ้าลงเนี่ย ก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรเหมือนกันนะ แข่งทั้งหมด หก รอบด้วยกันนะครับ รอบแรกชนะบาย รอบสองเจอมิลานกาโอนะแพ้ รอบสาม รอบสามผมเจอ deck สีม่วง ปิดเกมได้ตรงที่ว่าเออ deck เขาหมด เราก็ยื้อจนสุดชีวิตของเราแล้วนะ มารอบที่สี่ก็เจอสีม่วงเหมือนกัน ที่เล่นในส่วนของลิลิทลิลิท X มารอบที่ห้านะครับ รอบที่ห้าเจอไฮบริดแดงน้องโจอี้รู้สึกขยาดกับไฮบริดแดงมาพอสมควรเหมือนกัน เพราะมาเจอไฮบริดแดงผมก็เลยรู้สึกว่า อ่าโดนอีกแล้วสินะไถสเคียวเนี่ย พอชนะน้องโจอี้มาได้ก็มาถึงรอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายผมเจอโอเมก็นั่นแหละแพ้มานะครับเท่ากับเล่นไปหกตาแพ้ไปสองนะครับ ได้ที่สิบหกมา นั่นเองนะครับอันนี้สำหรับผู้ที่ได้ top สิบหกนะ ก็จะได้ในส่วนของตัวกันดรามอนนะครับ รวมประมาณนี้นะครับสำหรับการ recap การแข่งขันของผมเองนะครับผมก็นี่แหละไฮบริดไฮบริดหรือไฮบิดก็ไม่รู้ <laughs> ประมาณนี้สำหรับการรีวิวแล้วก็ vlog One Day with Bandai Card Game Festival สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นะครับสำหรับปีนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ผมเล่นมันมากๆนะครับ เป็นการแข่งที่สนุกมากๆนะครับผม ถ้าเกิดใครอยากจะให้ผม vlog อย่างนี้ก็อย่าลืมกด sub กด sub นะ กด sub มา แล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปคลิปนี้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าถ้าเกิดมีคนชอบนะ ก็คอมเมนต์มาได้นะ ถ้าชอบก็จะพยายามทำบ่อยๆที่ได้ออกงานนะครับ เพราะปกติไม่ค่อยได้ออกงานไหนเลยนะฮะ ก็อันนี้ฝากด้วยแล้วกันนะ เพราะคิดว่าคลิปเนี่ยน่าจะตัดให้ไวที่สุดก่อนที่จะมีงานงานนี้เกิดขึ้นนะก็คืองานของ Digimon Reunion นั่นเองนะครับ ซึ่ง Digimon Reunion เนี่ยเป็นการแข่งการ์ด Digimon นะ โดยที่จะมี Exhibition นะครับ ทางเพจ Digimon Chronicle Thailand เองก็จะเอาในส่วนของของสะสมส่วนตัวไปจัดที่งานนะครับผม ก็จะพยายามที่เอาไปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองนะฮะ ยังไงฝากงานนี้ไว้ด้วยนะครับกับ Digimon Reunion ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนวันเสาร์นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายครับ